คุณเป็น market แบบว่าเกี่ยวกับอาหารสด
เออ อ่า
เกี่ยวกับผลไม้นู่นนี่นั่นนะคะ นี่เราก็ไปถามกันหน่อยว่า เปิดตัวมาเนี่ย ทุ่มไปเท่าไหร่คุณ
อ๋อ เออเออเออ
โอ
นะเอาไปว่า
โอ้โห น่ากินจังเลยอะค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันอย่างรวดเร็วเลยแล้วกันนะ 3 ฟุตนะฮะคุณกัปตันคุณก้องแล้วก็ตลาดใหม่ไอราครับ
ค่ะ รวบตึงกันเลยค่ะ ใจไปค่ะ
จุดเด่นของเรานะคะ คือตลาดของเราเนี่ยเป็นตลาดสดแนวใหม่ ซึ่งจะมีทั้งความสะอาดและมีความเป็น modern เป็นตลาดสดวิถีไทยแนวใหม่อะค่ะของปทุมธานี แล้วก็เราจะมีทั้งเครื่องอุปโภคบริโภคมากมาย ทั้งข้าวสารอาหารแห้ง อาหารสด อาหาร take home อาหารทะเลและชั้น2เนี่ยเรามีทั้งพลาซ่าทั้งสปา แล้วก็ สิ่งของเยอะแยะเลยค่ะ ให้มาจับจ่ายใช้สอยกันค่ะ
เรียกว่าเป็นตลาดแนวใหม่
ตลาดแนวใหม่เนี่ยค่ะเนื่องจากว่าตลาดของเราเนี่ยยังจะเป็นกึ่งตลาดแล้วก็เหมือนกับกึ่งซูเปอร์มาร์เก็ตซึ่งอากาศเนี่ยจะถ่ายเทสะดวก แล้วก็เน้นความโล่งแล้วก็ความสะอาดอะค่ะจะไม่ได้เหมือนกับว่าเชอะแฉะเหมือนที่อื่นเนี่ยค่ะ
ก็ลงทุนค่อนข้างจะมหาศาลเหมือนกัน
ก็นิดนึงค่ะใช่เพราะว่าด้วยเนื้อที่ประมาณ 36 ไร่นะคะ แล้วก็เราใช้เนี่ยทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างใช้ทุกอย่างที่ทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวพัดลมหรือพวกกล้องวงจรปิดระบบรักษาความปลอดภัยต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเงินลงทุนค่อนข้างจะสูง
มีการคาดหวังตลาดที่เรามีการตอบรับยังไงบ้างสำหรับ
นิดนึง เราก็ คาดหวังว่าให้ทุกท่านเนี่ยเหมือนกับว่าเข้ามาแล้วรู้สึกชื่นชม แล้วก็รู้สึกมีความสุขกับการจับจ่ายใช้สอยที่นี่อะค่ะตำแหน่งที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดคลองหลวงนะคะ จังหวัดปทุมธานีค่ะ
ดอกอินเสิร์ตค่ะ
พักเบรกสักครู่นะฮะเบรกหน้ามียาย่ากอดณเดชน์
กอดงานไหนอีก
โอ้ยคุณตกข่าวเหรอ
จับมือไม่พออีกหรอยังจะกอดอีกหรอ
ใช่เบรกหน้าห้ามพลาดนะจ๊ะ
งอน